สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้านสมายทีนะครับ ก็ช่างเป้นะครับไลฟ์สดอันนี้จะเป็น คลิปสรุปนะครับ ต่อจากพี่ฮาร์ดเมื่อกี้นะครับ ที่ทำการอัพแรมอยู่ แล้วยังติดในเรื่องของ config นะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็มา config ต่อให้พี่ฮาร์ดนะครับ ก็ทำการ config เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ แรม memory นะครับ ตรงนี้จาก8 กิกนะครับ เป็น 16 กิกแล้วนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าทำ ในส่วนไหนไปบ้างนะครับผม หลังจากที่เราใส่แรมตัว 16 กิกเข้าไปเนี่ย แรมตัวนี้จะเป็นแรม Elpida นะครับ แรม8 กิกของเดิมเนี่ยจะเป็น Elpida แล้วเราเอาตัว แรมยี่ห้อ Hynix ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ต้องทำอะไรตรงไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูที่คอมตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ตารางการเปลี่ยนค่าตัว R นะครับ ผมโฟกัสหน่อย โอเค อันนี้เป็นของยี่ห้อ Hynix นะครับผม 16 กิก ก็ทำการ จริงๆแล้วก็เปลี่ยนไม่กี่ตัวครับ เปลี่ยนแค่เอา R2050 เนี่ย ปกติมันจะมีอยู่นะครับ ก็ทำการย้าย R2050 เนี่ย ไปใส่ R1631 นะครับ ตรงนี้ ย้ายจาก 2050 นะครับ ไปใส่ 1631 นะครับ แล้วก็ทำการถอด R 3 ตัวนี้ออกนะครับ ให้หมดเลย 1611 นะครับ R1635 นะครับ แล้วก็ R1636 นะครับ อันนี้เป็น R100K นะครับ ก็ทำการถอดออกให้หมด แล้วก็ R ที่ต้องใส่อีก 3 ตัวนะครับ นี่ที่เขียนเครื่องหมายถูก 3 ตัวนะครับ ก็ทำการใส่ให้ครบนะครับ ใช้เป็น R10 10K โอห์มนะครับ นี่ผมก็ทำตาม ตารางนี้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่ ก็จะมีในส่วนของตรงข้าง CPU นะครับ แล้วก็ด้านใต้ตรงฝั่งแรมนะครับ ตอนนี้ก็ อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแรม 16 กิกของ MacBook Air นะครับ อัพจาก 8 เป็น 16 นะครับ ก็สามารถอัพได้นะครับ ก็ช่างเป้ขอสรุปไว้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับที่มีเครื่อง macbook นะครับ อยากต้องการอัพแรมนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ทาง Contact เนี่ยทางเว็บไซต์ Smile IT Service นะครับ หรือว่าทาง Facebook Fanpage ก็ได้นะครับผม ส่วนหน้าร้านเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 สาขานะครับ อยู่ที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับ The Mall บางกะปินะครับผม แล้วก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเวศนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอสรุปงานอัพแรมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ